Happy birthday to you Happy เร่งส่องไฟกระจก
Happy
สองทางไม่ทาน
birthday.
เอามาอีกรอบอีกไหมรอบเอา
Happy birthday to you.
อีกรอบนะ
Happy birthday to you.
Happy birthday
to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
เปิดไฟลูก เปิดไฟหน่อยเปิดไฟ Happy birthday to you.
พี่เน็ตเปิดไฟลูก
โอ้ย
แม่
โอเค
อธิษฐานหรือยัง
แม่อวยพรลูกหน่อย
ไหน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 มานี่ก่อน
เอาของขวัญให้พี่ครับ
อย่าลูกสวัสดีกันลูก
เอาพี่
ลูกนะลูกนะ
อ่าให้พี่ครับ
โอเค น้อง
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
ถ่ายรูปน้องถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูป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 พี่ถ่ายรูปพี่
พี่หน่อยแล้ว
ถ่ายรูปพี่หน่อย
พี่เฟิร์นถ่ายรูปเลยลูกถ่ายให้ได้เลย
เอาพิซซ่าพิซซ่าของป้า
เอาพิซซ่าของป้าป้าพิซซ่ามาให้
ป้าถือพิซซ่าป้า
ไม่เป็นไรลูกเอาลูกน้องเป้ย
อ้าวให้น้องให้น้องมาตรงนี้กันเลย
เอามานั่งรวมกันมา
ตรงนี้เลยนั่ง